แล้วนะ เหมือนคุณ
บำรุง
เหมือนคุณใส่ safety belt
อ๋อ มันเหมือนกับว่าช่วย
ถูก
ดูแลไว้ดูแลเอาไว้ให้ให้ดี
ถูกต้องแล้ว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 หมอมักจะคุยกับผมบอกว่าจริงๆเนี่ย คนอย่างคุณชนินเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ปกติที่สุดในสังคม เมื่อเทียบกับคนทั่วๆไปตอนนี้
จริงเหรอฮะ
เพราะว่าหนึ่งคุณทานยา สภาพสมองคุณสภาพอะไรของคุณคุณก็จะสมบูรณ์กว่าคนอื่น
อ๋อก็คือคือคือเราได้รับการรักษามาเรื่อยๆและรักษาอย่างดี
สองคุณมีหมอคอยดูอยู่เทียบกับคนอื่นที่เขาไม่ได้ไม่ได้ดูแลร่างกายตัวเองเลยและจริงๆแล้วเนี่ยสภาพจิตคุณเนี่ยถ้าเทียบกับคนอื่นเนี่ยเผอิญว่าคนอื่นๆเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมือนกันเขาก็เลยมีพฤติกรรมเหมือนกัน
ใช่จริง จริง อ่า
ของของคุณเนี่ยคุณอาจจะอารมณ์ดีอยู่ในสังคมที่วุ่นวุ่นวายแล้วแล้วคุณก็เลยกลายเป็นคน ประหลาดอ่า
อ่าและทั้งหมดทั้งมวลที่ที่เผชิญมาเนี่ย จากตอนนี้เราปกติแล้วเนี่ยเราได้อะไรจากมันบ้าง
เราได้อะไรจากมันบ้าง ก็ได้อันหนึ่งเลยก็คือว่าได้ว่า ทำอะไรเนี่ยอย่าทำแบบไม่คิด ทำอะไรอะต้องคิดแต่ต้อง ต้องคือว่าพูดง่ายว่าต้อง ไม่คิดอะไร งงไหม
นี่เห็นไหม คุณพี่
งงไหม
คุณพี่ทำอะไร
คืออย่างนี้ คืออย่างนี้คุณทำอะไรก็ตามเนี่ยนะช้าๆนะครับคือว่าสุดท้ายเราพบว่าอย่าทำอะไรโดยไม่คิด
อ่า
แต่เวลาทำแล้วเนี่ยต้องไม่คิดอะไร
อ๋อเข้าใจแล้วเมื่อตัดสินใจทำไปแล้วต้องไม่คิดอะไรก็ไม่คิด่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้อย่างนั้นมันไม่ได้อย่างนี้ปล่อยให้มันเป็นไปใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ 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 ส่วนใหญ่แล้วความทุกข์ความวุ่นวายของคนเนี่ย เกิดจากเพราะคุณคาดหวังไง ถูกไหมครับ
มีหวังได้นะแต่คาดหวังไม่ได้นะมีความหวังในชีวิตได้นะแต่คาดหวัง
คือทุกคนทุกวันนี้ปัญหาทุกอย่างที่ผมเห็นอยู่ในสังคมในในโลกใบนี้มาจากความคาดหวังทั้งนั้นเลย คุณคาดหวังให้บ้านเมืองเป็นอย่างนั้นคุณคาดหวังให้ประชากรเป็นอย่างนั้นคุณคาดหวังให้สังคมเป็นอย่างงู้นคุณคาดหวังให้ความบันเทิงเป็นอย่างนี้คุณคาดหวังไปหมดเลย
อืม
<laughs> คาดหวังตลอดเวลา จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณหยุดการคาดหวังซะและคุณก็ทำมัน
อืม ทำให้มันดีที่สุด
ทำให้มันดีที่สุดในเวลาคุณไงผมชอบคำนี้ที่สุดเลย ทำให้ถูกกาลเทศะ
อืม
ณเวลาณที่ที่คุณอยู่ทำให้เหมาะที่สุดก็คือ
แหมนึกถึงเพลงพี่ป้อมเลยนะกาละเทศะ
ใช่
ศิลปินหรือเพลงที่พี่ชื่นชอบพี่คุ้นเคยคุ้นเคยกับศิลปินก็เยอะใช่ไหมคะ
ครับ ก็พอสมควร
ค่ะ
ครับ
มีใครบ้างไหมคะที่เรารู้สึกว่าเอ้ย นี่แหละมันใช่เลยมันมันได้เลยมันหัวจรดเท้านี่เป็นเกิดมาเป็นศิลปินแท้ๆเลยเนี่ย
<laughs> ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดละเอียดขนาดนั้นเพียงแต่ว่าผมก็ว่าศิลปินไทยก็โอเคนะ
อืมค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามีอยู่คนหนึ่งคนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเออ
ค่ะ
ถ้าเกิดศิลปิน ทำแบบเขาเยอะๆน่าจะดีคือคนนั้นก็คือคุณคุณเพชรโอสถานุเคราะห์
เพชรโอสถานุเคราะห์ทำไมฮะ
คือคือผมทราบมาว่าแกเนี่ย เป็นลูกเศรษฐี
แค่นามสกุลก็บอกแล้วใช่ไหมฮะ
ถูกไหมครับ ใช่แกเป็นลูกเศรษฐีและแกก็มีทุกอย่าง แต่พอถึงเวลาที่แกทำงานเพลงเนี่ยอย่างล่าสุดพอแกกลับมาทำงานเพลงเนี่ยเราก็ดูวิธีที่แกทำหรือวิธีที่แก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 คืนคืนกลับให้กับเนี่ย ถึงแม้ว่ามันอาจจะเทปแกอาจจะไม่ประสบความสำเร็จหรืออะไรก็ตามนะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้คือแกไม่ได้ดูถูกคนฟัง
อืม
แกให้เกียรติ คิดดูว่าแกมีตังค์เยอะนี่ใช่ไหมครับแกก็สามารถที่จะบอกว่าเอาผู้กำกับดังๆมาสิบคนมาทำ เอ็ม วี คนละเพลง
อืม
แล้วแกก็เอา เอ็ม วี ออกมาฉาย ผมว่าเนี่ยอย่างน้อยที่สุดตรงนี้สิ่งเหล่านี้ที่มันที่แกแกแกใช้เงินแกทำลงไปเนี่ยมันได้กลับมาเป็นเหมือนกับแรงบันดาลใจให้กับ
อ่าให้กับคนอื่น
กับ ผมมักจะเจอไงคนที่พร้อมที่จะจะเป็นแรงบันดาลใจแต่ก็ไม่มีฐานะพอที่จะทำสิ่งนั้นได้
อืม
แล้วก็มักจะเจอเยอะที่มีฐานะพร้อมจะทำสิ่งเหล่านั้นแต่ไม่
อาจจะทำไม่ได้ด้วยไม่มีศักยภาพพอหรืออะไรก็แล้วแต่
กับ อ่าหรือกับหรือกับไม่ทำอ่า
อ่า
ฉะนั้นมันก็จะสวนกันไปสวนกันมาคราวนี้มันกลายเป็นว่าคุณเพชรเนี่ยดันมีสองอย่างไงอยู่ในฐานะทำได้แล้วก็
อืม อืมแล้วก็ลงตัวพอดี
ทำออกมา เราก็ผมก็เลยค่อนข้างจะรู้สึกว่าชื่นชมแกในจุดจุดนี้จุดที่ว่าเออ
อืม
ใช่ไหมครับมันเหมือนกับว่ามันมันถึงเวลาแล้วผมว่าเมืองไทยเนี่ยศิลปินหลายๆคนเนี่ยถึงเวลาคืนกลับนะ
ค่ะ
คืนกลับวงการเพลง
นี่ไม่น่าจะมามาคิดว่าเทปจะขายได้เท่าไหร่ทำแล้วจะถูกใจตลาดไหมไม่ได้ไปฟังกระแสใช่ไหม
ถูก อ่ายกตัวอย่างเช่นผมออกเอ่ยชื่อก็ได้ไม่กลัวโกรธด้วย
อืม
ผมมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาเลยว่าอัศนีโชติกุล ตอนยังไม่ดังตอนยังไม่รวย คิดทำคิดในงานละเอียดกว่าทุกวันนี้
เพราะทุกวันนี้อาจจะไม่ได้คิดเองแล้วไงหรือคนอื่นคิดแทน
คุณไปดูชุดบ้าหอบฟางกว่ามันจะออกมาเป็นชุดนั้นได้ตอนนั้นอัศนีก็ไม่ดังอัศนีก็ไม่รวย
บ้า
แต่วันนี้อัศนาอัศนีนี่ world tour แล้วนะ
world tour ทั่วโลก
ผม ผมฝันว่าวันหนึ่งเพราะเขาเป็นขวัญใจผมศิลปินในดวงใจผมคนหนึ่งผมฝันว่าวันหนึ่งก่อนที่เขาจะร้างราออกไปจากวงการอยากเห็นอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งที่เขาทุ่มเททำโดยไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจ
อืม
แต่คิดถึงเรื่องคุณค่าทางศิลปะ
ค่ะ
และก็เชื้อเชิญคนที่มีความสามารถเป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกประเทศมาร่วมกันทำอัลบั้มชุดนี้อย่างน้อยก็ทิ้งไว้เป็นมรดกไม่ต้องถึงกับเป็นมรดกโลกหรอกมรดกของประเทศก็ยังดี
ค่ะ
นี่คือความความตั้งใจ
เหมือนกับชีวิตของพี่นี่ไม่แพ้นะไม่แพ้เพราะขนาดไม่สบาย รักษาหายแล้วก็ยังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะกลับเข้ามาทำงานอีกใช่ไหมคะ มันมันคือความรู้สึกหรือเปล่าว่าเราเคยทำงานเราอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลายๆคนของวงการเพลงเราต้องกลับมาได้สิ
อ๋อ อ๋อ ก็จริงๆเนี่ยไอ้ตอนที่เริ่มหายเนี่ยมันก็จะไม่ได้หายทีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วก็เริ่มกลับเข้ามาหาอะไรทำเนี่ยจริงๆไม่ได้คิดอะไรมากไปกว่าแค่หาเลี้ยงชีพ หาค่ายาอะไรแค่นั้นแล้วตอนนั้นเอง
อืม อื ม
จิตใจอะไรมันก็ไม่ได้มีความทะเยอทะยานหรืออะไรแบบเมื่อก่อนละ
ค่ะ
มันอาจจะเป็นไม่รู้รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์ยาหรือเป็นเพราะอะไรช่วงนั้นมันก็เหมือนกับลักษณะแค่ว่าต้องการให้มีอะไรทำเพื่อจะพอจะมีรายได้เลี้ยงชีพไปวันๆมากกว่า
แสดงว่า ค่ารักษาพยาบาลก็สูง
สูงสูงมากสูงมาก
สูงมากเลยใช่ไหมคะเพราะโอ้โหรักษากันมาหลายปีเลย
หลายปีนะฮะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าพอเราเริ่มเริ่มทำงานไปสักระยะหนึ่งเนี่ยแล้วเราก็เริ่มค่อยดีขึ้นมากๆมากๆมากๆเนี่ย ตอนนี้แหละที่ที่ไอ้ความคิดมันกลับมาไอ้ความคิด ที่มันอยากจะพิสูจน์ อยากที่จะเอาชนะคำพูดของผู้คน
อืมเขาพูดกันว่าไงฮะมันเข้าหูเรายังไงบ้าง
จำได้เลยว่าตอนที่จำได้ว่าตอนที่กลับมา เริ่มกลับเข้ามาวงการใหม่ๆเนี่ย ไม่มีใครเชื่อว่าเราหายแล้ว
อืม
ทุกคนก็ยังคิดว่าเรายังไม่สบายอยู่
อืม
และทุกคนก็จะมีความกังวลก็ไม่มีใครเลยที่จะกล้ามอบหมายหรือว่าจ้างเราทำงานอะไรก็ตาม
อืม
ซึ่งพอเรารู้เรามันก็สะเทือนใจนะ
อืม
นะเราก็สะเทือนใจแต่เราก็เข้าใจอะว่าอืมมันก็ช่วยไม่ได้ที่เขาจะต้องคิด
เหมือนว่าอะไรเนี่ยฉันกลายเป็นบุคคลไร้ความสามารถเหรออ่า
ใช่โดยเฉพาะสิ่งนั้นเนี่ยยิ่งเกิดกับคนที่ใกล้ตัวเรามากที่สุดเมื่อก่อนเท่าไหร่มันยิ่งสะเทือนใจเท่านั้น
อ๋อหมายถึงคนที่เราคุ้นเคยใช่ไหมคะ
คนที่เราคุ้นเอ่ยก็ยังไม่เชื่อว่าเรา
หายแล้วอ่า
แล้ว อาจจะเป็นด้วยความหวังดีของเขาก็ได้นะครับคือเขาอาจจะกลัวว่าถ้ามอบหมายอะไรให้เราไปทำ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราป่วยอีก
อืมจะทำยังไงอ่าค่ะ
จะทำยังไงอ่า ตอนนั้นมันก็เลยจะต้องจำเป็นต้องอยู่ด้วยความเขาเรียกว่า ค่อนข้างอดทน อดทนแล้วก็ไม่สนใจอะไร
อืม
แล้วก็อยู่ไปเป็นปีๆพอสมควร
อืม
จนกระทั่งในที่สุดพอเริ่มแข็งแรงคราวนี้ไอ้ความคิดเนี่ย ไอ้ความคิดอยากจะทำอะไรอีกครั้งเนี่ยแต่มันมันมันแย่ตรงที่มันไม่ได้คิดเพราะว่าอยากจะทำในสิ่งที่รัก
อืม
แต่มันอยากจะทำเพราะอยากเอาชนะ
อ๋อคำพูดของคนเพราะว่าจะกลับมาได้เหรออ่า
ซึ่งมันไม่ดีเลยไม่ดีเลยถูกต้องเวลาที่เราทำงานโดยเฉพาะงานศิลปะ
ต้องทำจากใจเนาะ
ถ้าเมื่อไหร่เราทำด้วยความรู้สึกว่าจะเอาชนะไม่ใช่ความรู้สึกเพราะเรารักมันเนี่ย มันคนละความรู้สึกกับตอนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนผมทำคอนเสิร์ตนี่คืออยากจะพิสูจน์ว่า ไอ้สิ่งที่เรารักเนี่ยเราทำได้
ค่ะ
แต่วันนี้มันจะกลายเป็นแค่ว่าจะพิสูจน์ว่าเรายังทำมันได้อยู่
อืม
มันก็เลยกลายเป็นการดำเนินชีวิตหรือทำงานอย่างไม่มีความสุข
อืมแต่ต้องการจะเอาชนะ
ใช่เป็นการพิสูจน์พยายาม
อืม และอย่างนี้
หาช่องทางอะไรทำนู่นทำนี่เพื่อจะนั้น แล้วมันก็ไม่ทำให้ชีวิตมีความสุขนะครับก็เลยตอนนั้นก็เลย
แล้ว อ่า
พอดี พอกลับกลับมาแล้วเนี่ยก็ มีจังหวะหนึ่งก็คือว่า มีเพื่อนฝูงเนี่ยมาชวนเปิดมาให้ช่วยเปิดค่ายเพลง
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของค่ายเพลงชื่อว่า Oh My God
อ๋อโอ้ my god อ๋อ
อ่า
ที่ตอนนั้นมีพี่ปูอัญชลีใช่ไหมฮะอ่าอ่าอ่า
ใช่ ก็เลยทำค่ายเพลง Oh My God อยู่ได้สักสองสามปี ก็ประสบความสำเร็จพอสมควรเรียกว่าดีเลยจาก
ค่ะ อ่าเพราะอัลบั้มของพี่ปุ๊ก็ถือว่า
อัลบั้มพี่ปุ๊นี่ขายไปเป็น
ตอนนั้นหายไปนานแล้วพี่ปุ๊กลับมาพร้อมด้วยความคิดถึง
ใช
อัน่นี้เป็นคอนเซ็ปต์ของพี่เลยหรือเปล่า
แล้ว ไม่ฮะเป็นคอนเซปต์ของทางโปรดิวเซอร์กับพี่ปุ๊เขาคุยกัน
อ่า
ตอนนั้นเนี่ยผมกลับมาผมเป็นคล้ายๆเหมือนกับว่าเป็น เหมือนกึ่งกึ่งกรรมการผู้จัดการผู้จัดการทั่วไปของค่ายเพลงอ่ามีหน้าที่คอยโปรโมทคอยอะไรก็ว่าไปซึ่ง
อืม แล้วก็กลับไปจัดจัดคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วก็ได้กลับมาจัดคอนเสิร์ตเอ็มบี
ที่ เอ็มบี เค ป่ะอ่าที่
เค Hall
เอ็มบี อ่าดิฉันจำได้เพราะจำได้เลยว่าไปดูคอนเสิร์ตครั้งนั้น
ใช่
แล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยพี่นินกลับมาแล้วนะพี่นินมาทำคอนเสิร์ตครั้งนี้เราก็มาดู
ใช่ใช่ถูก
โอ้แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตที่
ครับ
คนแน่น
ใช่แล้วแล้วตรงนั้นแหละก็เริ่มเริ่มมี
แน่นมาก
กระแสของการกลับมาของของคือจากจากที่หายไปนานใช่ไหมฮะคราวนี้กลับ
อ๋อ อืมอืมอืม